ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ภวะปริยันตัง
ภวะปริยันตัง
อัจฉตะเคปานุเปตัง
อัจฉตะเคปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ
พุทธันจะธัมมันจะสังฆังจะ
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต
เป็นที่พึ่งภัยได้จริงตลอดชีวิต
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
อัตตภาวะปริยันตัง
อัตตภาวะปริยันตัง
อัจฉตะเคปานุเปตัง
อัจฉตัตเทปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ
พุทธันจะธัมมันจะสังฆังจะ
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต
เป็นที่ ไปได้จริงตลอดชีวิต
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตตะปริยันตัง
ชีวิตตปริยันตัง
อัจฉตะเคปานุเปตัง
อัจฉตัตเขปานุเปตัง
พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ
พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต
เป็นที่กำจัดภัยได้จริงตลอดชีวิต
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อปรมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนะมาลาคันทะวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจะคีตะวาทิตะวิสูกทัสสนะมาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมตตาสหคเตนะ
เมตตาสหกเตนะ
เจตสา
เจตสา
เอกังทิสังภริตวา
เอกังสังปริตวา
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
สิกขาบททั้งเก้าประการนี้
สิกขาบททั้งเก้าประการนี้
เพื่อเดินตามรอยพระอรหันต์
เพื่อเดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า
บูชาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตนา
ข้าพเจ้ามีเจตนา
งดเว้นจากการฆ่าสัตว์
งดเว้นจากการฆ่าสัตว์
มีใจกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย
มีใจกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
สมาทานงดเว้น
สมาทานงดเว้น
จากการลักการขโมย
จากการลักการขโมย
การฉ้อโกงทุกชนิด
การฉ้อโกงทุกชนิด
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
งดเว้นจากการพูดเท็จเป็นต้น
งดเว้นจากการพูดเท็จเป็นต้น
พูดคำสัตย์คำจริง
พูดคำสัตย์คำจริง
พูดคำที่เป็นประโยชน์
พูดคำที่เป็นประโยชน์
พูดถูกการ
พูดถูกการ
พูดด้วยเมตตา
พูดด้วยเมตตา
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
ข้าพเจ้าขอสมาทาน
มีเจตจำนง
มีเจตจำนง
งดเว้นจากเอาของมึนเมา
งดเว้นจากการเอาของมึนเมา
ทุกชนิด
ทุกชนิด
ใส่ในกระแสชีวิต
ใส่ในกระแสชีวิต
เพื่อมีสติสัมปชัญญะ
เพื่อมีสติสัมปชัญญะ
ในการครองตน
ในการครองตน
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
งดเว้นจากการบริโภคของเคี้ยวของกินทุกชนิด
งดเว้นจากการบริโภคของเคี้ยวของกินทุกชนิด
นับตั้งแต่เที่ยงไปแล้ว
นับตั้งแต่เที่ยงไปแล้ว
ในเวลาวิกาล
ในเวลาวิกาล
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
สมาทานงดเว้น
สมาทานงดเว้น
จากการประดับตกตกแต่ง
จากการประดับตกแต่ง
การดูการละเล่น
การดูการละเล่น
ทุกชนิด
ทุกชนิด
อันเป็นเหตุแห่งการมัวเมา
อันเป็นเหตุแห่งการมัวเมา
บูชาเดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาเดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
งดเว้นจากการใช้ที่นอน
งดเว้นจากการใช้ที่นอน
ที่ทำด้วยนุ่นและสำลี
ที่ทำด้วยนุ่นและสำลี
อันเป็นที่ตั้งแห่ง ตัณหา
อันเป็นที่ตั้งแห่งตัณหา
คือสุขสัมผัส
คือสุขสัมผัส
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
ข้าพเจ้ามีเจตจำนง
จะตั้งใจเจริญเมตตา
จะตั้งใจเจริญเมตตา
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในทุกๆอิริยาบถ
ในทุกๆอริยาบถ
แผ่เมตตาจิตไปทุกทิศ
แผ่เมตตาจิตไปทุกทิศ
ทุกบุคคล
ทุกบุคคล
เดินตามรอยพระอรหันต์
เดินตามรอยพระอรหันต์
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า
มีศรัทธา
มีศรัทธา
เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้
เชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้
สัมมาสัมโพธิญาณ
สัมมาสัมโพธิญาณ
เป็นผู้มีสรณะ
เป็นผู้มีสรณะ
เป็นผู้มีศีล
เป็นผู้มีศีล
ตั้งใจจักเจริญเมตตาภาวนา
มั่นใจจะเจริญเมตตาภาวนา
กรุณาภาวนา
กรุณาภาวนา
มุทิตาภาวนา
มุทิตาภาวนา
อุเบกขาภาวนา
อุเบกขาภาวนา
ให้เต็มให้บริบูรณ์
ให้เต็มให้บริบูรณ์
เพื่อเป็นประทัดฐาน
เพื่อเป็นประทัดฐาน
แก่การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่
แก่การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี
เพื่อเป็นปัจจัยแก่การสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์
่ เพื่อเป็นปัจจัยแห่งการสิ้นกิเลสและกองทุกข์
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า
ขอพระพุทธเจ้าโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า
ข้าพเจ้าจะตั้งใจปฏิบัติบูชา
ข้าพเจ้าจะตั้งใจปฏิบัติบูชา
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ด้วยอานิสงส์แห่งการนอบน้อมบูชานี้
ด้วยอานิสงส์แห่งการนอบน้อมบูชานี
จง้เป็นปัจจัยเกื้อหนุน
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเทอญ
ได้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วยเถิดสาธุ
สาธุสา